ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะแอดก็สามารถตามตัวเลขแนวทางจากหลวงลุงให้กับ FC แฟนช่องนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเลขดับของหลวงลุงนะคะ ดับเอาอยู่นะคะ และหลวงลุงเพิ่นก็บอกว่าปีหนึ่งเนาะค่ะเลขดับนะคะก็จะ พลาด2งวดนะคะ ในปีนี้พลาดไปแล้ว2งวดเนาะค่ะท่านผู้ชม กลับมาเบิ่งนำกันนะคะว่า ต่อไปนี้นะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ เลขดับของหลวงลุงเนาะค่ะจัดดับสนิทคือหลวงลุงเพิ่น ออกบอนะคะ เพราะว่าหลวงลุงว่าตามสถิตินะคะ1ปีจะหลุด2งวดเนาะค่ะ และตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่หลวงลุงให้ลงทุนนะคะ กัด ส่วนมากเนาะค่ะที่แอดตามมานะคะกัดจะเข่านะคะกัดจะเข่าหลายก็รุดนะคะสำหรับตัวเลขที่หลวงลุงให้ เป็นแนวทางมาลงทุนเนาะค่ะหลวงลุงเพิ่นจะมี เลขเนาะค่ะเลขที่ลงทุนนะคะและก็เลขดับเลขที่บ่ให้ลงทุนเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ที่จะถึงนี้นะคะหลวงลุงเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดแน่เป็นแนวทางให้เนาะค่ะกลับมาฟังนำกันนะคะ กราบนมัสการค่ะหลวงลุงมนตการพารวยจ้า
เจริญพรงานได้
FC เรียกร้องให้ตามหลวงลุงหลายค่ะ ตามมาจ้า
ถามอย่างมันว่าถูกกันนะ
การเลขดับก็เอาอยู่ได้หล่ะหลวงลุงบอกเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเลขดับเอาอยู่นะคะ
บ่
ค่ะ
โอ้เอาอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลยแม่นวะ
แมนค่ะ
<laughs> โอ้มีสูตรนี่สูตรเดียวแม่นวะ <laughs> เอาสูตรเอาบ่อยู่นำวะ
สูตรเอาบ่อยู่ <laughs> มีสูตรเอาบ่อยู่นำบ่ค่ะหลวงลุง
อันนี้ก็
มีสูตรเอาบ่อยู่นำบ่ค่ะ
ให้มันออกอยู่นี่คันเอาบ่อยู่มันออกบ่ดิ
อ๋อ คันเอาบ่อยู่มันออกโลดติค่ะ
เอา นะมึงกันเด้อ เด็ก ตั้งรักตั้งรักนี่ เลขตั้งหลัก8 8กับ7
เลขตั้งหลัก8กับ7แม่นบ่ค่ะ
มอง8กับ7
เลขตั้งหลัก 8กับ7ค่ะ
7กับ7ตัวประกบ
ตัวประกบ
ตัวประกบ
ค่ะ
1 2 7 5
1 2 7 5ตัวประกบมี4ตัวแม่นบ่ค่ะ
แม่น จับเลยบาดนี้ประกบคู่ออกมามันสิได้18
จับคู่
18
18
28
28
78
78
58
58
บาดนี้บน เลขบนนี่เลขสามตัวนี่ต้องมา
3ตัวบนแม่นบ่ค่ะ
แต่ เลขสามตัวบนนี่ต้องมาบ่มาสองตัวก็ต้องมาตัวหนึ่งจริงๆนะ เฉพาะตัวบนนี่
ค่ะ
สามตัวมาสองตัวหรือหนึ่งตัวจริงๆมันอาจจะมามันกันเลยก็ได้เนาะ
3 ค่ะ
มันมี128นั่นแหละนะก็ แต่หลวงลุงก็จับไปแล้วแม่นบ่
ก็มี18 28ค่ะ
ก็จับไปแล้ว เอาที่นี่ ชุดบนล่างเนี่ยนะ บัดที่นี่เน้นบนเลยบัดนี้ อันนี้เลขนิมิตอันนี้
เน้นบนอันนี้เป็นเลขนิมิตนะเนาะค่ะหลวงลุง
แม่น
นิมิตเลขนิมิตเน้นบนแม่นบ่ค่ะ
แม่น มันมีอยู่091
091
791
091กับ 791
บ้านนี้ จับคู่เลยเนี่ยจับคู่เล่นสองตัวบนนี่จับคู่ออกมามันจะได้9 91
91
7 71
71
79
79
สามคู่นี่ต้องมาคู่หนึ่ง
สามคู่มาหนึ่งคู่แน่นอนไหมมาค่ะ
มองมาหนึ่งคู่แน่นอนข้างบน
บนเนาะค่ะ แต่ตัวเลขที่หลวงลุงให้ เลขตั้งหลักเลขตัวประกบนี่ มาทั้งบนทั้งล่างมันมาค่ะที่สี่คู่ที่หลวงลุงจำให้
มาบนมาล่างเลยนั่น
หลวงลุงมีตัวเน้นบ่ค่ะสี่คู่
เน้นแต่ คันให้ลุงเน้นลุงก็เน้นตัวนี้แหละเน้น71กับ79นี่แหละ
71กับ79
แม่น
เน้นบนเนาะค่ะหลวงลุง
แม่น กันไปนั่นก็ได้กันบนก็บนนึงนั่นแหละก็77นั่นแหละ
อ๋อกันเบิ้ล11กับ77แม่นบ่ค่ะ
แม่น กันบนไว้นั่นคันมันบนก็บนนึงกับ77นั่นแหละ
ค่ะ
มันนั่นนี่สิมาโอกาสบนหลายกว่าจังซี่นะ77อาจสิเป็นล่างจังซี่นะ
ค่ะ
ตอนสมมุติว่ามันเบิ้ลเด้
ค่ะ
เอาเลขดับ
เลขดับบนล่าง
ดับบนดับล่าง 1221
ดับบน ล่าง 1221
4994
4994ค่ะ
5885
เอา58คืออยู่แน่หลวงลุงจับคู่ให้58
ตัดออกมันครับ
โอ้คันตัดคันดับตัดออกเลยเนาะค่ะ
เท่านั้นตัว
ทั้งว่าแห้งเหลือหน่อยคู่บัดนี้หลวงลุง เหลือสองเหลือสามคู่
3003
3003ค่ะ
6776
6776 20ตัวบนล่างค่ะเลขดับ เลข58นี่สามารถตัดได้เลยเนาะค่ะหลวงลุงเพราะว่ามัน ไปเข้าเลขดับ
นี่ แบบล่าง แม่น ตัดออกได้เลย ตัดออกได้เลย
กับ
แต่ว่ามันอยากออกนี่แหละตัดตัวใดออกมันออกรถดิ
<laughs>
เห็นว่า แต่ว่าหลวงลุงว่ามันมีเท่านั้นนะภายในปี65มันก็มีสองเที่ยเท่านั้นนะมันบ่มีอีกต่อไปดอกจนหมดปีนี้สินะ
หลวงลุงว่าปี65นี่คือผ่านตลอดแล้วเนาะค่ะบัดนี้เพราะว่ามันพลาดไปสองงวดแล้ว
แม่น มันสิผ่านมันผ่านมาแล้วมันผ่านมาแล้วมันเอาเลข ล็อกเลขใส่12เดี๋ยวเที่ยหนึ่งก็มาล็อกใส่92นั่นเด้
ค่ะ
อันนี้มันออกไปแล้วสองงวดเนาะเลขดับบนดับล่างนั่นน่ะ มันบ่มีอีกหรอกนะ หลวงลุงคิดว่าหลวงลุงนำกระแสเก่าว่านี่มันสิบ่มีมันสิพลาดอยู่ปีหนึ่งสองเที่ยระวังเลข20ตัวเนี่ย
ค่ะ
10ตัว20ตัวบนล่าง มันจะมีปีหนึ่งพลาดที่สองเกลือเท่านั้น นะสมีเท่านั้น
ค่ะต่อไปค่ะ
ถ้าถามหลวงลุงว่าเลขบนนี่หลวงลุงมาตัวใดหลวงลุงยังมา71กับ79อยู่นะ
71กับ79คันสามตัวสามตัวที่
แม่น
หลวงลุงนิมิตฝันนี่หลวงลุงมักตัวใดเป็นพิเศษค่ะ
เจ็ด มักพิเศษก็คือ791 719นี่แหละ
791 719นี่หลวงลุงมักเป็นพิเศษเนาะค่ะทาง
แม่น
มัก
งานถ้าศูนย์มาหลักร้อยก็เป็น091คือเก่าละเลข
ค่ะ
แม่นบอกคันเฮาตัดมันก็สิเป็น09แม่นบ่
ค่ะ
แม่นบ่เป็น09เป็น01เป็น91คือเก่าแม่นบ่ ก็เท่านั้นนี่แหละ มัน อันนี้บ่เกี่ยวกับล่างบนอย่างเดียวเลย
ค่ะเลขนิมิตนี่หลวงลุงว่าเป็นบนอย่างเดียวแต่ว่าเลข
แม่นเพราะว่าหลวงลุงกับหลวงลุงนิมิตนี่ถ้าลงไปมันต้องลงไปเอานั่นเอานี่จังซี่มันจังสิเป็นเลขล่างอ่ะนะ
คำนวณเลขสูตร อ๋อค่ะ
ในนิมิตของหลวงลุงอ่ะนะคันลงไปหันไปนี่ไปเอานั่นเอานี่มันจังสิเป็นน่ะนะ
เอาหลวงลุงจังจะว่ามันจะเป็นเลขล่าง
ฟันเด็ดๆเลยก็ได้มั้งเลขล่าง ถ้าบ่อยากเล่นหลายตัวก็ตัด58ออกเอา57นั่นใส่ฟันล่างคู่เดียวเลยก็ได้แล้วนะ57กับ77นั่นนะ
ล่างฟันให้57กับ
กับ 77ล่างอย่างเดียวได้นะ
77แต่ว่า 58 นี่ 58กากบาทออกให้ก่อนเนาะหลวงลุง
ออกเลยเอา57ล่างคู่เดียวก็ได้กัน77กันมันเบิ้ลน่ะนะ
ล่าง เดี๋ยวเขียน FC เป็นวงก่อนค่ะ ล่างฟันเน้นๆ57
กันไว้77กันมันเบิ้ลเพราะว่ามันบ่เบิ้ลที่หลายงวดแล้วเด้
ค่ะ แมนอยู่ค่ะ
มันมีเป็นแม่นมีเท่านั้นคันเบิ้ลบนกับเบิ้ลหนึ่งๆอ่ะเรียกว่าเนี่ย คันเบิ้ลล่างกับเบิ้ล77เลยนะ
คันมาเบิ้ลนี่ล่างสิมา77แม่นบ่ค่ะ
ครับ แม่นคันเบิ้ลข้างบนก็คือมา11เลย สิมาตัวอื่นเป็นไปบ่ได้นะ คันอยู่ในสูตรของหลวงลุงนี่ล่ะ
ค่ะ
<laughs> เอาเราไปบัดนี้
ค่ะหลวงลุง ค่ะถ่ายคลิปหลวงลุงให้พร FC ผู้เพิ่นติดตามหลวงลุงนะคะ
อ้าว โอ้ก็ขอให้ FC มนตการ พารวย เบิ่งดีๆจับใส่ดีๆเลขตัวประกบมันนั่นจับใส่ให้มันถือ <laughs> คันจับถือมันก็รวยเท่านั้นละอ๋อคันจับบ่ถือก็มันก็คือบ่ถือกันละนั่นล่ะตัวประกบมันก็มีเท่านั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เลขปักหลักมันก็มีเท่านั้นน่ะนะให้ FC นั่นเบิ่งดีๆจับดีๆ สมมุติว่าเฮามาจับ28จังซี่มันก็เป็นเลขมงคลเป็นเลขดังนั่นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็สิลุยกินกันอยู่ใกล้ๆนะ <laughs> บ่กินไก่ดอก <laughs> ก็ขอให้ FC มนตการร่ำรวยๆพากันอยู่สุขกายสำบายใจพากันหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดเป็นไร สู่ผู้สู่คนเงินไหลน่องท่องไหลมาสู่คนสู่คนล่ะประจำงวดวันที่16แต่ก่อนที่เข้าพรรษานี่แหละก็มันเค็งมันก็เค็งงวดนี้ล่ะ
ค่ะ
เผลอๆเข้าวัด3ตัวละงวดนี้
สาธุสาธุค่ะหลวงลุง
<laughs> อ้าวเท่านั้นล่ะเนาะ
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
อ้าวเจริญพรเจริญพร